หายไปสอง
เพราะ
เออใช
วัน
กลับ่ มาแล้วบอส
เพราะ
ไปไหนมายัง
กลับมาแล้วครับ
เออ
ไง
ผมไปอ่า จี ที เอส Outing มาครับผม
ครับเอาที่
ไปกันทั้งบริษัท
จีที
ก็คือ
เอส Outing
ใช่
คือเที่ยวบริษัท
คืออะไร อ่าเที่ยว
ไปกันทั้ง
เออ
บริษัท
บริษัทเลย
นี่เขายก
เออ
ไปไหน
ไปภูเก็ตกันสองสามร้อย
แก๊ง
อ่ะอ๋อ
คนเลย
ฮอร์โมน
ภูเก็ตเหรอ
ไปที่ไหนไปที่ไหน
พี่ซันนี่ พี่คริสหอวังไปภูเก็ตครับผม
อ๋อไปภูเก็ต้
โอ
เน่ไปปาร์ตี้กันฮะไป
กัน เขาไปทำอะไรไปเลี้ยงพาน้องๆไปเลี้ยงกันเนี้ยเหรอไปปาร์ตี้กันเนี้ยใช่ไหม
ใช่ครับไปทั้งออฟฟิศเลยครับผมเพราะว่ารายได้ดีฮะ
อ๋อ
อ่าแต่พี่
ปีนี้เขาได้เป็นพันล้านไง
ใช่
แค่คิดดูพี่มากสิพันล้านอ่ะ
พี่ไม่เห็นเคยได้ไปกับใครเลยตั้งแต่ทำงานไม่เห็นมีใครเอาไป
ใช่
ไม่มี outing เลยเหรอ
บ้างเลย ไม่มีเกิดมาไม่เคยเจอ
อ๋อ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีต้องบอกว่าแต่ละคนนี่โอ้โหไปกันไปกันแบบจัดเต็มเป็นกีฬาสีเป็นทีมกีฬาสีครับบอสก็คือเล่นกีฬาสีกันนี่น้องไผ่ก็มา
เออ อ่า
คุณพีคคุณเต๋อด้วยนะฮะนี่ถ่ายรูปกันยับเลย
อ่า ได้ข่าวว่ามีซันนี่และพลอยเชอร์มานด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมพี่
เออ
พลอยเชอ
ซันนี่
พวกพวกพวกที่ทำงานร่วมกัน
ร์มานอยู่จี ทีเอช แล้วเหรอ
ยูยู จี ที เอส ครับ
นี่วันหลัง
อยู่ยังไงอ่ะ
ก็เล่นหนังไง
เล่นหนังไงเล่นหนัง
วันหลังวูดดี้เราเอามั้งนะพวก
อ๋อ
นี่
เรานี่ต้อง outing มั้งนะ
outing กันนี่แหละ
จริงจริงแล้วก็ไปกันลุยกันเลยครับผม
เออ ใช
และของเรากินอย่างเดียวนะไม่เล่น
่
ใช่บอส
กิจกรรมได้ไหม
ไหว้พระไหว้พระ
ใช่
นี่เหมือนฉัน
ไหว้พระ
ใช่ไหมกินแล้วไหว้พระ
รุ่นนี้ รุ่นนี้เราไหว้พระ
นี่เหมือนฉันมากิจกรรมเยอะๆกว่า
แต่เขา แต่กิจกรรมดูผู้ชายของมดดำนี่แหละอาจจะสงวนไว้ให้
ขอดูมั้งดิ
เออ
มดดำ
เออ
แต่อยากให้บอสจัดเต็มเหมือนอีกคนหนึ่งนะฮะ
ยังไง
นี่เลยครับผม
ใคร
ทีเด็ดครับรูปนี้ครับ
เต๋อใช่ไหมน่ะ
พ่อผมเองพ่อวิสูตรครับผู้บริหาร
อ่ะพ่ออีกแล้วพ่อ
จี ทีเอสนี่
ไหน
อีกแล้ว
พ่อ
ไหนไหน
พ่อ
มีพ่อ
ไหน
ผมนี่
มีแม่เต็มไปหมด
นี่คนใส่แว่นเนี่ยครับ
อ๋อร่วมกิจกรรมเองด้วยเหรอ
หมดยุคผู้บริหารเลย
ไอ้แจ็คพ่อแม่มีกี่คนเนี่ยในวงการเนี่ยพ่อแม่เยอะจังเลย
ผมรักมากคนนี้เนี่ยคุณวิสูตรนี่
อ๋อรักมาก
อ่า
ให้กำเนิดผมมานี่ผู้จัดการมาริโอกันเนี่ย
เออ
อ่าอ่านี่ใครชื่ออะไร
โอ้โหน่าสนุกเนาะ
มาริโอไปป่ะ
ไม่ได้ไปมาริโอไม่ได้ไปครับผม
มาริโอทำเงินได้พันล้านไม่ไป
ใช่เพราะว่าเขาติดติดงานครับผม
และ
คง
ส่วนใหญ่ดาราที่ไปจะไม่ค่อยมีงาน
ไอ้แก๊งแก๊ง
<laughs> นี่ก่อนเมื่อกี้เห็นภาพเหมือนน้องมีน้องปันปันด้วยป่ะ
พูดตรง อ๋อมีน้องปันปันด้วยครับปันปันก็
เออได้ข่าวปันปันไปด้วยดิใช่ไหม
ใช่ฮะปันปันก็ไปไป
เก็บตัวเงียบอยู่ตั้งนานน้องปันปัน
อืม
อุ้ยตอนนี้
ใช่
โอเคไหมโอเคยัง
เอ่ออารมณ์ดีแล้วครับโอเคแล้วครับก็คือ
สดใสแล้ว
อ๋อ
สดใสร่าเริงน้องก็
ค่ะ
เป็นปกติ
พร้อมที่กลับมาทำงานเรียบร้อยแล้วครับหมายถึงว่าเดี๋ยวอาจจะมีผลงานเร็วๆนี้ใน
โอเคก็ดีนะ
จี ที เอส
อ่า
แฟนคลับจะได้หายคิดถึงไงนะ
เออหน้าตาสดใส
อ่ะ
ฮะ
อ๋อวันนั้นเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเขาก็มากันแล้วนี่ใช่ไหมที่บอกว่าจะมีฮอร์โมนสอง
อ่ะอ่ะ
ใช
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องอะไรนะ outing นี่ที่ไหนนะภูเก็ต
ภูเก็ตครับพี่ตาครับผม
ภูเก็ต
แต่ว่าภูเก็ตไม่ใช่ภูเก็ตอย่างเดียวคุณไปด้วยใช่ไหมคุณแจ็ค
ผมไปด้วยครับ
แล้วได้ดิฉันได้ยินว่าคุณตะบะแตกแพรด
โอ้
ดังแพรดเลย
อันนี้อันนี้ไม่อยู่จริงอดใจไม่ไหวจริงพี่
เป็นอะไรทำไมมีแฟนใหม่หรือไงตะบะแตกอดใจไม่ไหว
เพราะร้าน ร้านละลาเนี่ยชื่ออะไรนะละยา
ระยาระย
อะไรยะ
ละยา
าเออ
ละยาเนี่ยนะครับโอ้โหเด็ดปูเนี่ยปู
นี่ขนมจีนปูเหรอ
ขนมจีนปู
มดเดี๋ยวเดี๋ยวมดดำไม่เคยไปกินเหรอ
โคตรอยากกินเลย เคยแต่แบบว่าก็ซื้อมากินแต่ก็ไม่ได้ไปนั่งอ่ะ
เด็ดมากเด็ดมากบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องจ่ายคุณวูดดี้ไม่ใช่เรานะวูดดี้ต้องจ่ายเงินแจ็คเนี่ยแต่เขาตะบะแตก
อ่า
ไม่แตก
คาด
ผมตามตามพี่ตั๊กเลยบอกว่าพี่ตั๊กบอกผมแจ็ค
อีแจ๊คทำไมไม่ซื้อขนมจีนปูมาให้กิน
ง่ายๆน้อง อย่าไปกินแป้งผมกินแต่มันหมูไง
แล้ว แล้วไม่แล้วแล้วแล้วเราได้กินเส้นขนมจีนด้วยป่ะแจ็ค
เฮ้ย
ไม่กินครับกินแต่กลับเฉยๆเพราะกินกลับไม่อ้วน
ก็โอเค ยังเก่งอยู่ยังเก่ง
อ๋อ
ใช่
อยู่ก็ก็
ไม่หรอกแต่ดูแต่ต้องคิดถึงมันยัดด้วย มันยัดเนี่ยดูขนมจี
โอ้แต่
ตาย
นี่
มันอร่อย
นี่
แล้วอดได้
จริงจานละจานละเจ็ดแปดร้อยอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ่อศุกร์นี้ใช่ไหมศุกร์นี้พี่แจ็ค
ครับผม
ศุกร์นี้แล้วนะครับ
จะต้องมาชั่งน้ำหนัก
เฮ้ยส่งนี้พี่ไม่ได้มารอก่อนได้ไหม
มันต้องไม่ได้พี่ตั๊กเขาเขาสัญญาไว้ว่า
พี่อยากดู
สามสิบ สิงหาคมนี้นะ
อ่า
เอาเดี๋ยวนี้เลยเหรอ
หนึ่งเดือนเต็มๆนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ได้พี่
อุ้ยตายขนมจีนปูอ่ะ
อยากดู
เดี๋ยวนี้ชั่งแล้วยังคงไม่ถึงอ่ะถ้าแจ็คสามารถลดได้เกินสิบโลนะจากร้อยยี่สิบ
ครับผม
สิบจุดสอง
ยี่สิบเจ็ด
จากร้อยยี่สิบเจ็ด
สิบจุดสองก็ได้สิบจุดหนึ่งสิ
ได้แต่เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดแปดโน
ไม่ได้
ไม่
เก้า
เออ
ได้
จุดเก้าก็โน
ก็ตัดตัดแขนไง
สิบจุดหนึ่งสิบจุดสองได้
ถ้าทำได้ก็ได้หนึ่งแสนบาทต้องเอาใจช่วยเนาะ
ตัดแขน
ครับผม
ใช่ต้องให้คุณผู้ชมให้กำลังใจแจ็คกันด้วยนะวันศุกร์นี้
มันคงไปยัดมาเยอะแกเชื่อฉันไหม
ไม่มีทาง
แล้วภารกิจของแจ็คเนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ
สิบโล
จะสามารถลดน้ำหนักได้ สิบ กิโลหรือเปล่าภายใน หนึ่ง เดือนนะคะ
วันศุกร์นี้รู้ใช่
ครับผม
วัน
ไหมเนี่ยเนี่ย
ครับผมครับผม
ศุกร์นี้ใช่
แต่ให้พี่เดานะ
ครับ
พี่ว่าหลังจากวันศุกร์สมมติเขาได้ตังค์แล้ว
เออ
ใช่
พี่ว่าเขาจะอ้วนกว่าเดิม
มันปล่อย
โยโย่เหรอพี่ตั๊กจะบอก
เพราะว่าเมื่อกี้ระหว่างพี่ใดผมพี่แอบได้ยิน
ยังไง
ว่า
มันมีความสุขมันอารมณ์ดีมันได้กินมันได้กินเขาบอกเขาพูดเขาพูดว่า
อ๋อพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่พูด
มันได้กิน
ไม่ไม่ไม่แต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 ่วูดี้วูดี้บอกเลยว่าพอหลังจาก
พูดผิดการแสดงบอส
สิบ โลถ้าได้อีกยี่สิบให้อีกสองแสนนะคะ
เออธัญญา
อ๋อคือให้ไปเรื่อยๆนะ
ถ้าได้อีกยี่สิบอ่ะ
ธัญญาเราไม่ต้องย้ำตลอดก็ได้นะเออเราเราไม่
ก็มีสิทธิ์
ไม่หรอกแต่ถ้าสมมติมันเก้าจุดห้า
จำเป็นต้องย้ำเลยของแบบ
เก้าจุดหก เนี่ยมันก็ไม่ได้นะ
เออ
อ่า
เออต้องต้องสิบขึ้นไป
ก็ไม่เอาก็ไม่ซีเรียสอะไร
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าน้ำหนักลงแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะโยโย่ขึ้นใหม่ก็ปรับนะ
ใช่
อ่
เออ
อ่
า
อันนี้
า
มีปรับโอเคโอเคโอเค
ต้องปรับต้องปรับมันเป็นกฎเหล็กของ
อ่า
มา
บริษัท
โลโลละหมื่นโลละหมื่น
นี่ มันไม่ใช่เอาจากเราคนเดียวเมื่อวานไปเจอพี่ลง
เออเรื่องไงต่อ
มันก็ไปสัญญาเขาว่ามันจะลดความอ้วน
เออ
เมื่อวานฉันไปบ้านพี่ลงมา
ใช่ครับผม
ฉันไปบุกร้านข้าวมันไก่เข้ามา
แล้วยังไงเป็นสัญญาอะไรเขาไว้
บอกว่าผมจะลดน้ำหนักให้อาจารย์จตุรงค์
มันไปสาบงสาบานเลย
สาบานเรียบร้อยครับผม
โอ้โห
อุ้ย
เออมันไปได้ดราม่าใส่แกคนเดียว
สาบานเลยเหรอ
อ่ะ
มันดราม่าใส่ทุกคน